ดอกนี้ใหญ่มาก แทบจะไม่มีดินเลยค่ะทุกคน อุ้ยสวยสวย ว้าว เห็ดหนังไก่สุดยอดของวันนี้เลยค่ะ ดูค่ะทุกคน หูยดอกใหญ่นี้ป้าอ้นขอเก็บนะ เห็นหัวก็รู้ว่าใหญ่ พี่แกหมานก็เรียกให้มาถ่ายคลิป ดอกนู้นหัวพิการนะคะ เก็บดอกสวยนี่ก่อน นี่หูยเขาโผล่หัวพี่ก็ตาดีอ่ะอ้นตาไม่ค่อยดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ วันนี้ป้าอ้นไม่ได้มาคนเดียวค่ะ พาพี่สาวคนสวยมาด้วย <laughs> แกไม่ให้บอกว่าคนสวย พาพี่สาวมาด้วยนะคะ วันนี้พวกเรามาเข้าป่าใหม่นะคะ แต่ดูเหมือนว่าเห็ดเขาจะเริ่มวายแล้วค่ะ แต่ยังไงทุกคนก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนหาเห็ดได้หมานๆด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศป่านะคะ โห ถ้าไม่ใช่ฤดูเห็ดวายนะสงสัยเห็ดเขาจะผุดเยอะมากเลยนะคะ พี่สาวเจอเห็ดผึ้งหวานแล้วนะคะ หูยตะงานสวยเลย ป๊าด พี่อ้นขอเก็บนะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม อุ้ย หมดจะมองค่ะ อุ้ยสวย อุ้ยแต่พี่การแล้วพี่ดอกเนี้ย อุ้ยดูมัน หมวกเขาจะได้ไหมเปล่า แต่ว่าดอกดอกเล็กนั้นสวยค่ะ คลานก่อนนะ อือ หูยดอกเล็กนี่สวยจริง แต่ว่า หูยมาไม่ทันทาก เอาหมานหมานหมาน ว้าว เจอแล้วค่ะ ดอกแรกจะแหกหมานของป้าอ้นหรือเปล่า อ่ะ บอกว่าอย่าตก หูยแต่ดูเหมือน หูยสวยค่ะ อันนี้คือเห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยวงัด อุ้ยเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน เห็ดหนังไก่ แต่ทำไมออกสองดอก แต่ดอกใหญ่มากค่ะ น่ากินป๊าดทุกคนเจอเห็ดหนังไก่ค่ะ อุ้ย ดอกสวยๆเลยนะคะ เก็บค่ะเก็บ นี่ โอ้โห ตื่นเต้นหนึ่งดอก พี่สาวแกเดินไปทางไหนเนาะ สองดอก สามดอก สี่ดอก แล้วก็ห้าดอกค่ะ เดี๋ยวยังหลูอยู่ข้างหลังป้าอ้นอีกนะคะ กองก่อนก่อน นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ลักษณะเขาจะเหมือนหนังไก่นะคะ อึ๊บ นี่ไปรวมกันค่ะ ป๊าด ว้าวเห็ดหนังไก่สุดยอดของวันนี้เลยค่ะ
เออพี่มองไม่เห็นอยู่
โอ้ยพี่ยาว
พี่ว่ามันใช่หรือเปล่า
อุ้ยใช่ใช่ใช่ โอ้ยครั้งครั้งแรกในชีวิตเจอใหญ่ขนาดนี้อ่ะ หุย
เออดอกสวยทั้งนั้นเลย
หุยสวยสวยสวยเก็บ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 
นี่ไงเห็นไหม พี่มองมาพี่เห็นอยู่พี่นึกว่าตัวเองเห็น
อ้นไปเห็นตรงนู้นก่อน
เออ
อะเก็บ หูยเก็บ
ถุงดีกว่ามั้ง
หูยขาอวบอวบหูยพี่เยาผัดกะเพราเย็นนี้
เออถ่ายไป เออก็ผัดกะเพรากะเพราอยู่ในสวนมี เอาแบ่งกันไป
ได้กะเพราจากพี่อุบลมา
ใช่ไหม
มาปลูก
อ้าวมีเหรอ
แกเพาะอยู่จ้ะ
เออมีอยู่ปีบางปีแกก็มาเอากับพี่เลย แต่ปีนี้แกไม่ถาม อ้นดูดิขามัน
ขาอวบจริงสวย
ป่าอ่าหาซี่โครงไม่เคยใหญ่ขนาดนี้
ไม่เคยเจอ
เก็บปะ เดี๋ยวจะลองเอาไปผัดกะเพรา
อุ้ยเดี๋ยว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  อยากงัดไอ้ตรงนั้นมันสวยอะ
เอา เอามางัดมางัดตรงนี้
เอา
จะให้งัดไหม
เอางัดเลยค่ะ งัดเลย โอ้ยสวยนั่นอ้นมองไม่เห็น
พี่มองมาพี่เห็นตั้งไกลแล้ว แต่พี่ยืนอยู่ฝั่งนู้นไง
อืม
งัดยากขามัน ดูดูดูเสียดายขา
เออเสียดายขาพี่ อ่ะโอเค
ไปที่แง่ดอกมัน
เออดอกนี้มันพิการแล้วพี่
ที่การก็เสียไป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 
ไป เจออีกแล้วค่ะทุกคนป๊อด ไม่เจอเห็ดผึ้งหวานวันนี้ได้เห็ดหนังไก่นะคะโชคดีค่ะถือว่าวันนี้ไม่เสียเที่ยวนะคะขับรถมาไกลค่ะ อันนี้ยังพอกินได้ไหมเอ่ย กินได้ค่ะ ตัดไปเดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลังนะคะ อุ้ย คุณลุงยังไม่เคยกินนะคะเห็ดนี้นั่นกระเด็นกระดอน อีกดอกหนึ่งข้างนี้ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ยทุกคนป้าอ้นเจออีกดงค่ะ ดูค่ะทุกคน โอ้ยดอกใหญ่นี้ป้าอ้นขอเก็บนะ จะแบ่งกันกับพี่สาวไม่ใช่เหรอ จ้ะนี่
มันกำลังออกเต็มเลย
จ้ะ
เอาถุงที่ใส่มา ใส่ถุงไปมันจะได้ไม่ หล่นปนกัน
เสียงสนอ้นคิดว่าเสียงคนเดิน
พี่ว่ามันมีอีกอยู่นะเว้ย
จ้ะ เดี๋ยว <laughs> ตัดขาใส่ถุงก่อนแล้วค่อยเดินหาใหม่ โอ้ยมันหักอะพี่
เออตัวเองก็ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวพี่
จ้ะ
ถอนตัดขาเลย
จ้ะ ถอนตัดขาเดี๋ยวอ้นเก็บกองให้นะ
ขามันใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้ทำไมขาใหญ่จังอะพี่
นี่ไงอยู่ข้างหลังอะเห็นไหม
จ้ะ นี่งัดก่อนเดี๋ยวมันจะเสียหายอุ้ยดูค่ะ อุ้ยพี่อวบ
เดี๋ยวเอามีดตัดเอาไหม ใช่ไหม
ครั้งแรกที่เก็บสวยค่ะ
ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเจอถือว่าเราได้คุ้มค่าน้ำมันอยู่พี่
มาไกลใช่ไหมขับตั้งชั่วโมงพูดไปสิ
<laughs> อ้นพูดไปตั้งแต่นานแล้วนะก่อนที่พี่มา
พี่ พี่สาว
บอก
พี่สาวพา
พี่สาวพาขับรถมาตั้งชั่วโมงหนึ่งไกลด้วยอ้นพูดไปแล้วตอนที่พี่ไปอยู่ฝั่งนู้น
เออ เออ
ดอกเล็กๆแบบนี้ก็น่ากินนะแต่
ดอกเล็กๆที่ว่ามันจะอร่อยกว่าดอกใหญ่ไหม
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะเราเพราะพี่ว่าป่าเนี้ยมันดอกใหญ่อย่างเงี้ย
ก็ก็อย่างว่าแหละดอกเล็กเห็ดเขาอ่อนไงเนาะ
แต่ขาใหญ่จริงๆว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวงัดก่อนเดี๋ยวให้พี่เขามาตัดขานะคะ ป้าอ้น
ให้พี่เขามาตัดขาค่ะ
ให้พี่เขามาตัดขาเห็ดนะคะ จะทำให้เปื้อนน้อยที่สุด เดี๋ยวแกจะว่าเอาว่าไอ้อ้น
ไป
<laughs> ไอ้อ้นเองให้พี่ลำบากเท
พี่ก็ตัดออกอย่างเดียวเลยล่ะค่ะ อ่ะวางไว้เลย
โอเค หูดูค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ออกเต็มป่าแหละถ้าเราไม่มาเก็บ เดี๋ยวพี่หาเดินดูให้ ลองหาดูขาวๆ
นี่ดอกนี้ใหญ่มาก
เห็นไหมถ้าเห็นหนังไก่ก็หนัก
เดี๋ยวไป เอาแค่ดินออกนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดต่อที่บ้าน แทบจะไม่มีดินเลยค่ะทุกคนอุ้ยสวยสวย โหพูดกับคนอื่นรู้เรื่องแล้วนะคะว่าเห็ดหนังไก่ดอกใหญ่ๆน่ากิน นี่ ดอกใหญ่ๆขาอวบๆโอ้โห สองดอกแกงแจกได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ ตัดขาให้ไว ดอกอ่อนอีกดอกค่ะ ขาสุดยอด โอ้ยยุง ยุงกัดอีกแล้ว เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเราสองคนนะคะ ที่เจอเห็ดหนังไก่ดอกใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เจอเยอะขนาดนี้พวกเราสองคนยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ แต่ตอนนี้เรามาเดินเข้าป่าสนเดินหาดูเห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็ตอนนี้ป้าอ้นเจอเห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังโผล่ตะมุตะมิ แล้วก็ยังมีดอกใหญ่ตรงนั้นนะคะ ดอกใหญ่ป้าอ้นให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าเรามาไม่ทันเจ้าถิ่นค่ะ นู่นเจ้าถิ่นเขาเอาไปแล้ว ตะมุตะมิอีกดอก โหดอกน่ารักมากค่ะ โหทุกคนเขากำลังโผล่ค่ะ ป้าอ้นเก็บนะคะ เพราะว่าขับรถมาตั้งไกลนะคะ เราคงไม่มีเวลาได้กลับมาอีกอะค่ะ เจอเจอดอกใหญ่อีกดอกนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นหัวก็รู้ว่าใหญ่ หมานอยู่นะคะวันนี้ หมานทั้งผึ้งหวานแล้วก็หนังไก่ค่ะ ผู้ใดเนาะมาเตะเห็ดค่อย พี่แกหมานก็เรียกให้มาถ่ายคลิป ดอกนู้นหัวพิการนะคะ เก็บดอกสวยนี่ก่อน นี่หูย พาดขาวจั๊วะเลย
ดอกหัวพิการจะถาม
ดอกหัวพิการ <laughs> นี่ เดี๋ยวยังเจออีกนะคะ
อืม ไม่ใช่ นั่นไงสองดอกนี่ดอกนึง
จ้ะ อันนี้ดอกหนึ่ง เขาโผล่หัวพี่ก็ตาดีอ่ะอ้นตาไม่ค่อยดี
เออก็ได้
โอ้โห หัวอันนี้ขาวจั๊วะเลยอ่ะ
มองเข้ามามันก็เห็นพอดีเลย
เก็บไปเก็บไป
ไปเก็บไม้หัวพิการ
หัวอันนี้หัวพิการแต่ว่าขาเขาสวยพี่ นี่ค่ะ นี่เอามาวาง เอามาวางบนทากอีกนะ เฮ้ยนี่ดอกนี้สวย ดอกนี้ป้าอ้นเจอเองนะคะ แหมเขาก็หมานคือกันแหละ โป่งโป่งตรงนี้โอ้โห โหเจ้าถิ่นที่นี่แบบสุดยอดเลยอะ ดูค่ะ เขางัดจนพิการไปครึ่งดอกแล้วนะคะ เจอเห็ดพิการอีกแล้วค่ะ พิการแต่ขาอวบมาก นี่คือผลงานทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็ได้คุ้มค่ารถอยู่ค่ะ เห็ดป้าอ้นอันที่มีหนอนก็ทิ้งนะคะ ก็สรุปแล้วได้แค่นี้ค่ะ อันนี้คือที่สุดของวันนี้นะคะโอ้ยดีต่อใจมากค่ะ พี่สาวแกไปไกลแล้วนู่นเดี๋ยวต้องรีบวิ่งตามให้ทันแก ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ